ชื่อเสียงเรียงนามของสถานที่ต่างๆในกรุงเทพมหานคร เป็นเสมือนกระจกที่สะท้อนถึงความเป็นมาของสิ่งแวดล้อม บุคคล หรือเหตุการณ์ต่างๆในอดีต การเดินทางค้นหาเบื้องหลังของชื่อนั้นสำคัญไฉนในครั้งนี้ เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับที่มาของชื่อ วัดพิชัยสงครามกันค่ะ วัดพิชัยสงคราม สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2253 สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ตรงกับรัชสมัยของพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ ไม่ปรากฏหลักฐานว่าผู้ใดสร้างวัดนี้ เดิมวัดแห่งนี้มีชื่อว่าวัดโพ ส่วนชื่อวัดพิชัยสงครามนั้นมาเปลี่ยนในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น แต่ทว่าชาวบ้านส่วนใหญ่มักนิยมเรียกกันว่าวัดนอก เพราะอยู่นอกเขตตัวเมืองสมุทรปราการ วัดพิชัยสงครามได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2253 ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 เคยเสด็จมาพระราชทานผ้าพระกฐินเมื่อปีพุทธศักราช 2366 ภายในวัดมีอาคารเสนาสนะต่างๆให้ได้พินิจชมกัน ดังเช่น อุโบสถเป็นสถาปัตยกรรมสมัยอยุธยาตอนปลาย มีฐานโค้งทรงเรือสำเภาที่เรียกว่าตกท้องช้าง หน้าบันประดับด้วยไม้แกะสลักประดับกระจกสี เป็นลายกนกก้านขดเทพนม อีกทั้งช่อฟ้าใบระกาก็เป็นเครื่องไม้ทั้งหมด ฝั่งซุ้มประตูอุโบสถเป็นซุ้มปราสาทสร้างแบบปูนปั้น ปัจจุบันอุโบสถหลังนี้ยังใช้เป็นสถานที่สำหรับให้พระภิกษุสงฆ์ใช้ทำสังฆกรรม บริเวณด้านหน้าอุโบสถมีพระเจดีย์องค์ใหญ่ประดับด้วยเครื่องถ้วยชามกระเบื้อง มีการออกแบบเป็นรูปทรงระฆัง โดยการสร้างในสมัยรัตนโกสินทร์